สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ ผมเป็นนักศึกษาครับ เวลาไปเรียนคลาสเช้าแปดโมงเนี้ย บางทีผมก็ตื่นสายครับ จะไม่ค่อยมีเวลากินมื้อเช้าครับ ผมก็เลยกิน BAGENTA เนี่ยแหละครับช่วย พอกินปุ๊บก็อิ่มท้องเลย เรียนจนถึงพักเที่ยงก็ยังไหวอะครับ ไม่หิวเลย
ครับผมโอ๊คครับเป็นนักแสดงครับเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้มันก็ต้องผอมๆเข้าไว้ครับผมเพราะว่าผู้กำกับบอกว่าเวลาอยู่ในกล้องมันจะได้หน้าเข้าๆกับกล้องไว้พอดีพอดีอะไรอย่างนี้โอ๊คกิน BAGENTA ครับ ช่วยคุมน้ำหนักแล้วก็เวลาเล่นฟิตเนสกิจกรรมอะไรหนักๆทำงานหนักมาทั้งวันอะไรเงี้ยโอ๊คไม่เหนื่อยไม่ล้าเลยเพราะว่า BAGENTA ช่วยเราไว้ครับ <laughs> ทำให้มี energy ครับผมแล้วก็ไม่ทำให้คอแห้ง ไม่กระหายน้ำด้วยครับ
BAGENTA นะครับผมรสชาติดีไม่คาวไม่ขม ราคาจับต้องได้ เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือวัยทำงานก็สามารถซื้อได้ครับ
BAGENTA รสชาติอร่อยครับกินง่าย
สำหรับใครที่อยากหุ่นเพียวๆ หุ่นลีนๆหุ่นดีๆนะครับ เหมือนนางแบบนายแบบนักแสดงนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ดีจริงๆครับ
รักเลยครับบอกตรงๆแนะนำไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะ
BAGENTA ให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการ โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร